มาทำความรู้จักกับมะเร็งซาร์โคมาที่เกิดขึ้นในเด็กกันค่ะ กรมการแพทย์โดยโรงพยาบาลเลิศศิลป์ค่ะ ก็แชร์ให้ฟังค่ะว่าโรคมะเร็งชนิดนี้เป็นโรคมะเร็งที่พบบ่อยในเด็กหรือว่าวัยรุ่นนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่อายุน้อยกว่า สามสิบ ปี ส่วนที่เกิดเป็นมะเร็งเนี่ยก็จะเกิดอยู่นะคะ ตรงกลางนะไม่ว่าจะเป็นกระดูกเชิงกรานสะโพกนะคะ กระดูกขาแล้วก็กระดูกแข้งค่ะ นอกจากนี้นะคะ มะเร็งชนิดนี้นะคะ เป็นมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับสองนะคะ รองจากมะเร็งกระดูกนะคะ และเนื้องอกส่วนใหญ่ค่ะ จะเกิดขึ้นนะคะ ในกระดูกรอบๆหัวเข่าค่ะ หากผู้ป่วยได้เริ่มรักษาโดยที่ไม่มีการลุกลามไปที่อื่นนะคะ จะมีอัตราการรอดชีวิต ห้า ปีนะคะ ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ได้เปิดเผยโรคมะเร็งจะสามารถสังเกต สาม อาการที่สำคัญในเด็กได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง นะคะ บวม สอง ค่ะ ปวดนะคะ สาม คลำแล้วเจอก้อนนะคะ ควรจะรีบปรึกษาแพทย์โดยด่วนนะคะ ที่ได้รับการวินิจฉัยนะคะ เริ่มต้นแล้วก็รักษาอย่างรวดเร็วมักจะเป็นผลดีนะคะ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ ไม่สามารถนำก้อนเนื้อออกมาทั้งหมด จึงจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดและการใช้ฉายรังสีร่วมกันค่ะ ซึ่งการฉายแสงเนี่ยจะเป็นการช่วยลดขนาดและลดอัตราการกลับมาเป็นซ้ำของโรคนี้ได้ระดับหนึ่งค่ะ